อ้าวคือไม่อ่ะจะได้ไม่กด กดตรงไหน
ถ้าเราลองใช้ฟรี
กดตรงไหนต่อ
กดออกสิหรือว่าไม่ได้ กดไปต่อดิ อ๋อ กดไปต่อจะเป็นการจ่ายเงิน กดถ่ายใหม่ เริ่มเลย นั่นแหละ ได้แล้วนะ นี่ทุกคนก็คือเราอันนี้อยู่นะคะ
มาสวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ โอ้ย ออกมาไม่เห็นเวลา โอเคค่ะ เกือบเห็นโปรไฟล์ตัวเอง เกือบแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire แค่รอน้องเข้าก่อน
ทุกคนคะเราเข้าเกม
ตัวอาจจะกากเลยนะคะ
Free Fire หลังหยอกอะไร ก็ไม่เป็นไรปะ
แต่มัน แต่มันน่าจะไม่ได้ยินเสียงเราปะ
น่าจะได้ยินอยู่นะ
ไม่น่าได้ยิน ถ้าไม่ได้ยินฉันจะไปอัดเสียงเขา
ฉันอัดเสียงเขาไม่เป็น เธอต้องสอนฉัน
ไม่ เพราะฉันก็ไม่เป็น ฉันก็จะทดลอง
จับมือ นี่นะคะทุกคน เห็นไหมถ้าสมมุติว่ารูปมันไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะคะ
เราจะไปเป็นยากันชิวเราน้องดีไหม
ตอนนี้เราก็กำลังเข้านะคะ เน็ตเราก็น้อยแสนน้อย เราเข้าแบบบล็อกเอานะคะ เราจะไม่สมัครเพราะยังไงสุดท้าย มือเรามันก็ลั่นไปแล้ว Free Fire อะ ไม่ ไม่ได้ใจต้องมาดันแรงเสียงกันแล้ว แรงเราก็อาจจะกากนิดนึงนะคะ ชื่อเราเรามีแบบเปลี่ยนชื่อ แล้วพี่เราก็เปลี่ยนชื่อ
กาก
เราชื่อออมไก่จริงนะคะ
ไป เร็วดิ เร็วดิ
มึงดูก่อนไหม
เออเร็วดิ
สวัสดีค่ะ ฉายาแล้วก็นักล่าหัวนะคะ เอ้ามันคือขึ้นลูกศรบวกอ๋ออ่ะกดเตรียมพร้อมเลยค่ะ แล้วก็จะกดเตรียมพร้อมนะคะ กดเตรียมพร้อมค่ะ อันนี้มาเร็วๆเร็วๆนะคะ แล้วก็จะมาเล่นแบบทีมนะคะทุกคน ที่เราก็เต้นรอนะคะ แล้วก็ใช้ท่านี้เลยค่ะ ที่เราทำอะไรไม่รู้
เราจะกากนะ
เราก็อาจจะแบบเป็นคนไก่นะคะ แล้วก็โชว์ท่าเล่นๆไปนะคะ โชว์ท่าเล่นๆไป ท่าเล่นๆของเรา ถ้าเราไม่มี
เราไม่รู้นะว่าเสียงมันจะ ไม่ติด แฟนตัวอยู่
วีไม่ใช่อะทุกคนอะ
ฟรีไฟแฟนตัวอยู่ฟรีไฟด้วย
อุ๊ยโอคีคิว
อุ้ยเธอมีนักล่าหัวด้วยนะ
เออใช่ฉันมีนักล่าหัว
เธอมีคู่ละ
ใช่ฉันมีคู่เพื่อนแล้ว บ้ามาก ไม่ ค่ะถ้าสมมติว่าเสียงมันติดล่ะฮะ วีไอ
ไม่ได้เปิดไมค์บอย ไม่ได้ยิน
เสียง
เออ
คือฉันไม่ได้เอาอันนั้นมานะคือฉัน
มาก่อน
ซ่อนน้องเอาไว้
ใช้หมายอย่างเดียว ไม่รู้เอาให้หัวไปก่อน
คือเราจะลงแยกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมเราต้องฉายาให้พี่เราว่ามินเพราะว่าเราลืมเติมไม้โทกับตัวกาลันลงไปค่ะ
โอเคค่ะ เราหาข้อแก้ตัวเอง
ไม่ค่ะไม่หาข้อแก้ตัวเพราะพี่เรามีหลายชื่ออื้อ อีกแล้ว ทุกคนคะพี่เราจะเห็นเราเป็นแฟรี่ตัวน้อยลอยลงมาไหมคะไม่รู้ เพราะตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะคะ พี่เราก็จะตกใจนะคะว่านั่นแล้วนั่นใคร ไม่ต้องตก
คือเราลงมาไม่ทันไรเราก็ได้กระเป๋าสามแล้วนะคะทุกคน
คือเราลงมาไม่ทันไรเราก็เจอบ้านหลายหลังแล้วนะคะทุกคน
Got a gun.
ดีแล้วค่ะที่ได้ปืน
เรามาหลบตรงนี้กันนะคะเราไปบูตะช่วยตาก่อน
โอ้ยตาปูแล้วค่ะ
อีกเบอร์หนึ่ง
แล้วก็จะหนีเข้าบ้านนะคะเพราะว่า
น่าปวดค่ะทุกคน
แปลน้ำเร็ว
น้ำเอเธอร์ช่วยสาม
โอ้ยน้อนี่น้อ เปิดมาแล้วก็ตายคนแรกเลยนะคะทุกคนเพราะว่าพี่เราไม่ยอมดูเรานะคะว่าเราเป็นเอเรีย
เราไปบู
อยู่บ้าน
เคยได้
ตามหาค่ะ คุณคะเราทำยังไงไม่ได้นะคะเพราะเราไก่มากค่ะ มาเรามา สองขวดเอง ชุบหน่อย น้อยอีกอะมันก็เลย ปิงง่ายค่ะ ก็ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เน็ตมันปิงหรอกค่ะ แต่เน็ตมันปิงเองค่ะ ช่วยด้วย ทุกคนก็อาจจะเห็นมันแหลกๆนะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะ ดีเน็ตก็หมดตี้แล้วอะค่ะ ทุกคนก็รอๆไปก่อนนะคะ เพราะทีมเราอ่ะมันไก่จริง ดูสิออมไก่จริงขนาดเนี้ย พี่กี้ทำไมมันก็ไม่ได้ โอ้ยคุณมีล้มแล้ว ทุกคนคะพี่
เยี่ยมเลยขอบคุณนะ Capturing the revival point.
Capturing the defense airdrop.
ทุกคนคะตอนนี้คือ อะไรอ่ะ
เยี่ยมเลย
ตอนนี้เพื่อนก็ตั้งใจชุบอยู่นะคะทุกคน มีนเพื่อนชุบเสร็จแล้ว
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
เข้าวงเร็ว เน็ตเราน้อยนะคะ ค่ะเราเก็บกระเป๋าไม่ได้
ระวังด้วย
อะไรวะเนี่ย โอ้มันก็ อะไรวะเนี่ยเน็ต ตอนนี้คือเน็ตปิงมาก คุณหมิ่นเธอก็ไม่สวยสักเลย ทุกคนเมื่อกี้เห็นเหมือนกับที่เราเห็นใช่ไหม ปืนทอง เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ยเน็ตก็ปิงอะไรก็ปิง อืม แล้วใช้ skin โอ้ย เฮ้ยปืนที่มินถนัดด้วย แต่ดันเป็นปืนที่เราไม่ถนัดนะคะ ตายแล้ว
Capturing the defense airdrop.
กินเห็ดก่อน
ขอกระสุนหน่อย
เน็ตมันปิงมันพันยาไม่ได้เลยอ่ะ เน็ตปิงพันยาไม่ได้เลยเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้มันเห็นว่าไม่ได้พันเลยนะ ใช้ skin ก่อนใช้ skin ก่อนใช้ skin ก่อน ใช้ skin ก่อน ก็กำลังจะรีบอยู่ค่ะ อ้าวอีนี่ เนี่ย แตกฉันไม่ได้เข้าวงหรอก เธอก็ตายวงกับที่เธอถนัดนั่นแหละ ตอนนี้คือเน็ตปิงใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังจะ ตุเย่นะคะ ตอนนี้คือเราจะตุยของแท้เลยนะคะ โอ้ยน้อนี่น้อ ตายวงระบาดที่นี่ อืม ตายจบ ทุกคนคะตอนแรกเราก็จะอารมณ์บูดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเน็ตมันเป๊ะ
เอาปลามาไว้ตรงนี้
โย่เน็ตอยู่ไหน
ตรงนี้น้องจะได้จิ้มด้วย น้องจะเอาเองจิ้มนะ กินลูก
ทุกคนคะแล้วก็จะหยุดไว้ ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว
ใส่น้ำปลาอีกไหม
เดี๋ยวค่อยมานี้
พอไหม
น้ำปลา
หยุดหยุดพัก
ไปหยิบน้ำปลามาไป
กด
ใส่น้ำปลามันจะเค็ม
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
แล้วเราก็ตาย
เอาข้างลูก
เดี๋ยวเราก็จะตายแล้ว
จิ้มจิ้มให้น้ำปลามันกัด
แล้วเราก็ตุยนะคะ
ช่วยด้วย
อันนี้
ค่อยๆกินลูก ยังไงเราก็ต้องกินกินข้าว
ต้องให้หนูเคี้ยวทางไหน
แล้วตอนเย็นมาต้มข้าวให้นะ จะได้เรื่องง่าย
ให้หนูเคี้ยวทางไหน
ๆอืมไปเก็บทุกทางเลยเธอ โอ้ยลูกเอ้ย
เอาอัน
ไม่อะไรเธอ
มุ้งล้วน เอามุ้งล้วนมาใส่ให้ลูกนะ ให้มุ้งล้วนมาใส่ให้ลูก
ข้าว
เอาเกาหัว เอาเส้นด้วยลูก
กินมันด้วยนะคะ
เอาวุ้นเส้นมาลูก เอาแกง
พอ กินปลาค่อยกินทำไม ไม่จับได้
เอาลูกไปหาหมอบ่ หาหมอกัลยา ไปไหมลูก แล้วก็ไปโรงหมอแล้วไปฉีดยาบำรุงให้ มีเงินมาหลายหลายเลย
ไม่ อยากกินเส้นเลย
ได้ลูก
หนูไม่อยู่ค่ะกูกินปลาตรงนี้เลย
หรือว่าบุญมันอยู่ที่ไหน มันก็บ่ได้ลูก คือถึงเรื่องอะไรส้มค่ะ เพราะว่า
ยกก็ได้หลังคาน่ะยกไปป้ายแปะเลย เหมือนพวก น้ำหวานพวกอะไรเนี่ย
ใช่ อืมมันจะได้ไม่เผ็ดเออ
มอง ใต้ทางเลย
มันเผ็ดล้าง ล้าง มันไม่เห็นเลยลูกค้าไม่ได้หรือ มันก็มันมี อืม